เทคนิคมอเตอร์นะฮะวันนี้อยู่งานสร้างหม้อน้ำนะครับ มาดูของเก่าก่อนนะครับ กล้องซูมเข้ามาดูเลยฮะ ตัวนี้นี่เป็นงานทองแดง ไม่ไหวแล้วดูฝานะครับ ฝาก็มีท่อผุแล้วรังผึ้งก็ตันรังผึ้งก็ผุเหมือนกันครับผม เป็นรถตักรุ่นเก่านะครับ ก็ใช้ไม่ได้สร้างใหม่เป็นอลูมิเนียมทั้งใบนะครับนี่ฮะอึ๊บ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 โอเคตอนนี้สร้างใหม่แล้วอลูมิเนียมทั้งใบเผื่อจะดูไม่ชัดเออเขายังชั่วหน่อย งานอลูทั้งใบนะครับอลูมิเนียมให้ดูความหนานะของรังผึ้งของฝาก่อนแล้วกันรังผึ้งกับฝาหนาพอกัน ตัวนี้ก็ใช้ปีกอ่าปีกเก่านะครับ ให้ดูปีก คือปีกนี่คือด้านหลังนี่คือปีกนะครับ นี่เขาเรียกว่าปีก ตัวนี้งานด่วนลูกค้าต้องการด่วนก็เลยใช้ปีกเก่า เอาจากของเก่าของเก่าเนี่ยมาใส่ของใหม่เลย ส่วนตัวหม้อน้ำเนี่ยสร้างใหม่ทั้งหมดนะครับ เป็นงานอลูมิเนียมทั้งใบ ใช้เวลาสร้างประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ก็ให้เปรียบเทียบความสวยงามนะครับสองลูกนี้กล้องเห็นไหมครับโอเคของเราของใหม่สวยกว่าอยู่แล้ว เดี๋ยวส่งลูกค้าเลย ระบายดีกว่าของเดิมแน่นอนนะครับ ดูจากรังผึ้งยังไงก็ดีกว่านะ ก็พร้อมส่งครับผมเดี๋ยวแพ็คแล้วก็เดี๋ยวให้อ่าส่งระบบขนส่งเรา Delivery ส่งไปนะครับผม